สวัสดีครับช่องตาชัยยายสายครับกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปเที่ยวชมที่แผ่นดินแห่งเจ้าฟ้าประทานนามงามตำหนักราชสุดาพุทธปฏิมาสิรินธรออนซอนพลังไฟฟ้าค้าขายไทยลาวตนะพราวแก่งงามเป็นคำขวัญของอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้จะพาเยี่ยมชมที่วัดภูพร้าวหรือวัดสิรินธร วนวรารามนะครับที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีดูความงามนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ครับมาถึงบริเวณด้านหน้าเชิงเขาครับยายสายครับ ก็จะพากันเดินขึ้นไปชมความงามของวัดภูพร้าวนะครับหรือวัดสิรินธรวรารามนะครับ ประวัติคร่าวๆครับวัดแห่งนี้โดยพระอาจารย์บุญมากครับเป็นผู้ริเริ่มนะครับท่านเป็นคนฝั่งลาวนะครับนครจำปาสักนะครับได้เข้ามาเผยแพร่นะครับอบรมสมาธิฝั่งไทยนะครับและได้ปรากฏเป็นที่ภูพร้าวครับในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับและท่านได้กลับมาประเทศจนท่านได้เดินทางกลับประเทศลาวครับจนกระทั่งปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับพระครูกมลลูกศิษย์ของท่านนะครับได้ค้นพบวัดอีกครั้งและบูรณะให้กลับมาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ตามปัจจุบันนะครับพระอาจารย์พระครูกมลครับละสังขารในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสามในวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ที่ตั้งของวัดนะครับ อยู่เลขที่เก้าสิบเก้านะครับตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับดูความงามครับยายสายก็กำลังเดินชมนะครับ ถอดรองเท้าเพื่อที่จะเข้าไปชมในตัวอุโบสถนะครับวัดภูพร้าวนะครับ หรือวัดเรืองแสงที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับตอนนี้ยายสายก็กำลังกราบไหว้ขอพรนะครับ เป็นวัดที่สวยงามมากครับตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขานะครับ มองจากลักษณะทางด้านขอบเขาครับก็จะมองเห็นด่านช่องเม็กได้อย่างสวยงามครับแล้วก็เป็นเชิงเขาที่สูงมากครับ ดูพระประธานในอุโบสถครับสวยงามเรืองรองครับ และนี่คือบริเวณภายในตัวอุโบสถนะครับแล้วก็ด้านข้างที่มองเห็นตรงนี้ก็คือจุดสะท้อนแสงนะครับของ วัดภูพร้าวนะครับหรือวัดสิรินธรวรารามนะครับ ดูความงามแล้วก็ภายในวัดนะครับรอบตัวอุโบสถร่มรื่นมากครับและและนี่คือจุดเรืองแสงใหญ่นะครับ จะมองเห็น ความเรืองแสงได้ช่วงมืดนะครับช่วงค่ำๆสักหน่อยครับ และยาสายก็กำลังเดินชมความงามครับบริเวณวัดภูพร้าวครับ ดูความงามมากครับสวยงามจริงๆครับแล้วก็ร่มรื่นนะครับมีลมกระโชกเรื่อยๆครับนี่คือจุดเรืองแสงของวัดนะครับ บริเวณด้านหลังของอุโบสถนะครับของวัดภูพร้าวครับก็จะมีงานจิตรกรรมครับเรืองแสงนะครับสีเขียวของ ต้นกระประพฤกษ์นะครับอยู่ด้านหลังของอุโบสถนะครับเวลากลางคืนจะเรือง เรืองแสงสวยงามครับถ้าเป็นคืนเดือนมืดนะครับจะสวยงามมากครับ ในวันนี้ครับมีนักท่องเที่ยวครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเป็นทั้งนักศึกษานักเรียนนะครับชั้นเด็กเล็กนะครับเยอะครับวันนี้ครับในช่วงที่ตาชัยมาถ่ายทำในวันนี้นะครับ แล้วก็นี่คือขอบเรืองแสงของวัดนะครับวัดภูพร้าวนะครับ จะสามารถมองเห็นฝั่งลาวได้อย่างชัดเจนครับจากจุดนี้ครับที่บริเวณวัดภูพร้าวเนี่ยครับ จะมองเห็นฝั่งลาวอย่าง อย่างเด่นชัดเลยครับจากจุด ความสูงของวัดภูพร้าวครับ ท่านผู้ชมครับถ้ามีโอกาสนะครับแวะเข้ามาเยี่ยมชมครับดูความงามของวัดเรืองแสงนะครับหรือวัดภูพร้าวครับที่อำเภอสิรินธรนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ก็คือจุดเรืองแสงอีกจุดหนึ่งครับ
เห็นแล้วค่ะนะ
ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาชัยยายสายนะครับ เพื่อการเดินทางในการทำบุญนะครับ เดินทางสายบุญแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในเขตภาคอีสานครับยายสายกำลังขอพรครับ แล้วก็ตาชัยก็ขอพรสิ่งดีๆครับให้กับให้เกิดกับครอบครัวตาชัยและยายสายครับแล้วก็ตลอดทั้งผู้เข้ามาชมนะครับแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านครับขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานนะครับ ดูความงามระยะไกลครับของวัดภูพร้าวบริเวณด้านหลังของอุโบสถนะครับถ้าเป็นช่วงกลางคืนคงจะสวยงามมากครับเรืองแสงสะท้อนแสงนะครับ เป็น งานผสมผสานนะครับแบบ สวยงามจริงครับของตัวอุโบสถด้านหลังนะครับที่เป็นจุดเรืองแสงของต้นกระปะพฤกษ์นะครับ มีโอกาสก็แวะเวียนเข้ามานะครับเข้ามารับเอ่อเข้ามาชมนะครับ เดินทางไม่ไกลครับเดินทางสะดวกสบายมากครับ และนี่มองไปจากบนยอดเขาครับก็จะเห็นจุด ผ่านด่านนะครับของช่องเม็กนะครับ ฝั่งที่ ท่านผู้ชมมองเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือฝั่งลาวนะครับ จุดช่องเม็กก็จะมองเห็นเด่นเด่นตระหง่านนะครับเป็นจุด ตรวจคนเข้าเมืองนะครับดูความงามของบนยอดนะครับมองจากระยะไกลของจะมองเห็นเขตความสวยงามของฝั่งลาวครับคือปากเซนะครับ สวยงามจริงครับพี่น้อง อยากให้เข้ามาครับถ้ามีโอกาสนะครับผ่านเข้ามาที่อำเภอสิรินธรแวะเข้ามาชมความงามและความเป็นธรรมชาตินะครับของวัดภูพร้าวหรือวัดสิรินธรวรารามนะครับภูพร้าวนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับของวัดภูพร้าวนะครับมันสวยงามมากครับและนี่คือบริเวณด้านอีกมุมหนึ่งนะครับที่ตาชัยได้ถ่ายให้ดูครับในตรงจุดเรืองแสงนะครับบริเวณด้านหลังอุโบสถนะครับ มันมีความร่มรื่นนะครับของ แมกไม้แล้วก็ธรรมชาตินะครับเพราะว่าอยู่บนยอดเขานะครับที่สวยงามนะครับ เป็นงาน ศิลปกรรมที่สวยงามจริงๆครับของวัดภูพร้าวนะครับ หรือวัดสิรินธรวรารามนะครับ ก็อยากให้เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาเที่ยวชมครับ ดูความงามนะครับ ถ้าจะเป็นช่วงกลางคืนเดือนมืดนะครับ ก็จะสวยกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้ตาชัยได้เดินทางมาช่วงกลางวันครับ มาถ่ายทำนะครับ นี่คือบริเวณด้านข้างครับ เป็นสวนนั่งพักผ่อนครับ เย็นสบายครับ ลมบริเวณยอดภูเขาเย็นสบายนะครับ นี่คือด้านข้างของวัดภูพร้าวนะครับ แล้วก็มีให้ญาติธรรมครับเข้ามาปิดทองลูกนิมิตนะครับ ของวัดภูพร้าวนะครับ เป็นวัดที่ร่มรื่นครับ อยู่บนยอดเขานะครับอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีโอกาสแวะเวียนก็เข้ามากราบไหว้บูชาขอพรนะครับ กับสิ่งดีครับ บนยอดเขาวัดภูพร้าวนะครับ ครับก่อนจะเดินทางกลับบ้านยายสายก็จะไปขอพรกับองค์พญานาคราชนะครับ บริเวณด้านหลังอุโบสถวัดภูพร้าวเป็นที่จุดเรืองแสงนะครับ ต้นกระปะพฤกษ์นะครับยายสายก็กำลังกราบไหว้ขอพรครับ ขอสิ่งดีๆให้มาเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกท่านและผู้ติดตามช่องตาชัยยายสายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาชัยยายสายเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางสายบุญนะครับยายสายก็จะลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับตาชัยและยายสายก็ขอเดินทางกลับภูมิลำเนาและขอความสุขให้มาเกิดกับผู้ติดตามทุกท่าน ตลอดผู้เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับตาชัยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ